มันยิ่งหยาบเลย แอดบอกได้เลยว่าน่าจะเป็นกระดาษทรายน่าจะเป็นเบอร์80นะ เบอร์80เบอร์60นั่งนะครับหยาบมาก บอกง่ายๆหยาบมากๆ เพราะฉะนั้นเรารู้เลยนะครับว่าคนแบบนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆ เอานะมันเป็นการหากินของเขาท็อปนะมันเป็นการทำคอนเทนต์หากิน ในเรื่อง ของเขาเราคงไม่ไปเกี่ยวของเขาหรอกนะ เขาด่าญาติเขาก็ไม่ได้เป็นไรนี่นะถ้าเขามาด่าวงนอกมันก็ว่ากันไปอย่างนึงนะ เขาด่าภายในมันก็เรื่องของเขาเขาก็เคลียร์เอาเองสินะ เคลียร์เอาเอง ปัญหามีเคลียร์เอาเอง คุณทำ ถ้าพี่ๆน้องๆเขาไม่พอใจเขาก็ฟ้องเอาแค่นั้นเอง ไม่เห็นมีปัญหานะ เขาอยากจะด่าก็ให้เขาด่าไปเถอะนะ ด่าแล้วก็ได้ตังค์อ่ะ ด่าไปถ้าด่าแล้วไม่ได้ตังค์นี่มันน่าคิดนะ ด่าแล้วไม่ได้ตังค์เนี่ยเขาคงเลิกทำไปแล้วล่ะ พูดง่ายๆ ถ้าด่าแล้วไม่ได้ตังค์คงเลิกไปแล้ว คงไม่มีหรอกว่าจะมา ใช่มึงก็ให้เขาไปลากออกมานะ <laughs> ใช่ไหม เราไม่มีส่วนไปเกี่ยวข้องนะคนที่ไปเกี่ยวข้องนะก็คือเผือก ไปยุ่งกับครอบครัวเขาแค่นั้นเอง มาให้กำลังใจพี่แดงนะครับมาจากไลฟ์สด พี่เสือเหรอโอ้นะครับผมขอบคุณมากครับผม นี่แหละนะครับ ถ้าอยู่ ในสวนยางเลยเหรอ มันเป็นอย่างนั้นนะ เราก็ปล่อยให้เขาด่ากันไปสิใช่ไหมมันเป็นเรื่องของเขาเรื่องครอบครัวเขา คุณรู้หรือเปล่าว่าเขาคุยกันหลังบ้านบ้างหรือเปล่าคุณเคยรู้บ้างหรือเปล่าคุณเคยรู้ไหมล่ะถามแค่นี้เขาอาจจะคุยกันหลังบ้านก็ได้ นะ <laughs> ด่ากันออกหน้าจอเนี่ยนะแต่เวลาลับหลังเนี่ยเขาคุยกันกินข้าวร่วมกันเนี่ย นะถ้าคุณไปเห็นสภาพอย่างนั้นคุณจะตกใจ อาจจะเสียใจก็ได้หาเอ้ยกูดูละครอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยเราจะคิดกันอย่างนั้นนะ มันเป็นการแสดงหรือเปล่าเราไม่รู้ เอ้าเราสมมติว่าคุณไปด่าคนอื่นเนี่ยทีเดียวจบรู้เรื่องเลยเห็นไหมถ้าออกนอกลู่นอกทางอ่ะคุณไปด่าคนอื่นโดนเลยนะ <laughs> ไม่นานเลยมาเลยเร็วมาก แต่ตอนนี้ก็ดูเอาสิว่ามันมีปัญหาอะไรไหมไม่มีด่าแบบราบลื่น ลื่นไปหมดด่าแบบสบายๆสะดวกสะดวก ไม่มีปัญหาเลย นะก็ดูกันไปที่เห็นไหมล่ะ ที่เขาจัดให้ดูอยู่ ว่าข้างหลังเนี่ยเขาจะเคลียร์กันหรือเปล่าหรือยังไงเราจะรู้เขาไหมล่ะเขาไม่ได้ไปถ่ายทอดให้ดูนี่ใช่ไหม เราก็ดูเพื่อว่า มันมีอะไรคืบหน้าบ้างนะในเรื่องคดีหลักมันมีอะไรไหมเราดูแล้วมันไม่มีความคืบหน้าเราก็ไม่ได้ดู ดูไปก็ไม่มีประโยชน์ไง ไปตีนของโน่น หูหนวกเหรอ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ดูตอนหลังนี่ไม่ได้ดูเลยนะเอาบอกตรงนะไม่ได้เข้าไปดูเลยเพราะอะไร ดูแล้วมันไม่ได้ใจความไงมันไม่ได้เรื่องในราวเราก็ไม่ดู ดูมันไม่ได้ประโยชน์ไง ตอนแรกเราคิดว่า โดนบงโดนหมายแล้วเนี่ยน่าจะเปิดอะไรขึ้นมาให้มันดูดีขึ้นมาสักหน่อยอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายมันก็จบอยู่เหมือนเดิม วกไปวนมาเราจะดูทำไม แล้วก็ไปหาข้อมูลทางอื่นไม่ดีกว่าเหรอ แต่ทางนี้มันไปแล้วมันไปไม่ได้ ถ้ามันคุยรู้เรื่องอ่ะคุยแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วรู้เรื่องเลยคุยง่ายๆเลย คุยแล้วเข้าใจได้นี่ก็จบแล้วอันนี้คุยยังไงก็ไม่เข้าใจสักที บางทีก็ พูดไป เอาเรื่องอื่นเข้ามาพูดใหม่นะอย่างเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจแล้ว แล้วก็ไปเรื่องอื่นต่อเงี้ยเอ้าเรื่องนี้ยังคาอยู่เลยยังไม่เคลียร์เลยเรื่องอื่นเริ่มมาใหม่อีกแล้วเหรอ มันจะไปรู้เรื่องไหมล่ะอย่างเงี้ยคุยกัน10 ปีก็ไม่รู้เรื่องหรอกก็พูดง่ายปีวันหนึ่งเนี่ยคุยเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยคุยเนี่ย3 เรื่อง4 เรื่อง แล้วไม่จบสักเรื่องหนึ่ง ไม่เห็นมันจะเคลียร์สักอย่างเราจะไปฟังทำไม ตันแล้วนะบทละคร มันก็นั่นแหละนะครับทำยังไงได้ก็มันเป็นการแอดบอกได้เลยว่ามันน่าจะเป็นงานอะเอาง่ายๆเป็นงาน นะ มันเป็นงานของเขา ที่เขาจะต้องทำเพื่อให้มันอยู่รอดตรงนี้ อันนี้เราก็ไม่ว่าถ้ามันเขาพูดแบบนี้นะถ้าเขามาพูดแบบนี้เราก็เข้าใจได้เลยว่าอ๋อ งานใช่ไหมโอเครู้เรื่องแค่นั้นเองถ้าบอกว่างานเนี่ย มันเป็นการละครเป็นงานนะ ตอนนี้กำลังสร้างเรตติ้งอยู่ก็ว่ากันไปสิคุยกันตรงๆอย่างนี้เราพอจะเข้าใจ แต่นี่พูดแบบจริงจังมาก พูดแบบจริงจังคือเราฟังออกไง ฟังแล้วมันฟังเข้าใจฟังแล้วออกไง เราก็เลยรู้ว่าอ๋อเขาน่าจะ คุยกันหลังบ้านไปแล้วละนะครับ ว่าไม่ให้ทำอะไรเขา อย่างเงี้ย แล้วก็มีผู้ อุปการะคุณอยู่ข้างหลังเนี่ยมีผู้อุปการะคุณอยู่ข้างหลังเขาก็จะบอกเฮ้ย อย่าไปทำน้องเขานะ น้องก็หากินอยู่ น้องเขาต้องมี หนี้มีสินนะครับต้องใช้จ่าย ค่างวดอะไรก็ว่าไปเห็นไหม เขาก็มีหนี้มีสินเขาก็ต้องใช้จ่ายสิ ใช้จ่าย แล้วถ้าไม่ให้ไปทำอย่างนี้มันจะไปทำอย่างอื่นได้ไหมมันก็ทำไม่ได้ ไปรับไปใช้แรงงานไหมรับจ้างเขาวันละ300มันจะทำไหมมันไม่ทำอยู่แล้ว มันทำไม่ไหว ไหลมาไหล รอบวกไป เรื่องเก่าๆแต่ก็ยังเป็นคนอยากฟังก็มันก็เป็นเรื่องเก่าทั้งนั้นมันจะเป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องเก่าๆเรื่องส่วนตัว นะส่วนมากจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องคดีหลักมันจะเป็นเรื่องรองเรื่องคดีหลักก็จะฉลับเข้าไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ออกมาฉลับเข้าไปหน่อยหนึ่งแล้วออกมามันก็เลยไม่ได้รู้ว่าความคืบหน้าของคดีมันไปถึงไหนยังไงแล้วก็เรื่องราวที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะเขาเห็นอะไรบ้างเขาคุยอะไรกันยังไงบ้างมันไม่ได้บอกถึงตรงนั้นแต่ก็คุยรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวนี่แหละ ติดหนี้ติดสินทะเลาะกัน ทะเลาะเบาะแว้ง มีเรื่องนู้นเรื่องนี้มานะครับ มันก็เลยไม่ชัดเจนแต่ ถ้าจะให้ชัดเจน FC ต้องไปฟังทางนู้นนะทาง101 101เนี่ยก็พูดชัดเจนถึงจะเป็นเรื่องส่วนตัวก็ส่วนตัวแบบเจ็บจัดจี๊ดจี๊ดเจ็บเจ็บอย่างนั้นอ่ะมันชัดเจน ทางนู้นก็จะชัดแต่ทางนี้มันอ้อม ถามว่ามันรู้ไหมรู้อยู่แล้วแต่มันไม่พูดเพราะว่ามันแรงไปไง แต่ทางนู้นเขาไม่ใช่ญาติเขาก็พูดเต็มที่นี่ เห็นไหมเขาพูดเต็มที่เขาไม่กลัว เขาพูด ละครนะหรือไอ้นิทานเขาจะพูดแรงมาก พูดแล้วเห็นภาพเลยแต่จกนาเนี่ยมองไม่เห็นภาพภาพโคตรเบลอเลยไม่รู้มันเอา16 มม.หรือ35 มม.มาฉาย มันไม่ชัด ไม่ชอบครับ ใครให้ครับ มันหลงไม่มันเป็นไฟคล้ายๆไฟโซลาร์เซลล์อะไรทุกอย่างพอไฟมันถึงเวลามันดับ อะไรของมันนี่แหละนะครับ FC แอดก็ไม่รู้มันหรอกแต่ที่แน่ๆแอดบอกได้เลยนะเอาพูดง่ายๆที่แน่ๆแอดบอกได้เลยว่า มันพูดวกไปวนมาแล้วว่ามันก็ไม่ได้พูดหนักหนักจนแบบว่ารับไม่ได้ เห็นไหมแต่บางคนเนี่ยเขาเป็นคนนอกเนี่ยเขาพูดหนักเลยนะ เขาพูดถึงกึ่นเลยนะ ซึ่งถามว่าเรื่องพวก เรื่องข้างนอกเนี่ยนะครับคนข้างนอกที่เขาพูดเนี่ยเรารู้ไหมเรารู้ แต่เราก็ไม่พูด เขาทะเลาะกันแต่ก่อนเนี่ยทะเลาะกันเขาก็งัดออกมา FC น่าจะจำได้วันที่ทะเลาะกับแอดเบน นะแอดเบนก็งัดออกมาเรื่องเก่าๆใส่กันโอ้โหตอนนั้นรู้สึกว่าตอนนั้นมีปัญหากับเจ๊สี มีปัญหากันตรงนั้นนะครับแล้วก็ใส่กันเละเลยตอนนั้นเห็นไหม มันก็เลยเอาเรื่องส่วนตัวเรื่องเก่านะเรื่องมีประเด็นกันนะเอาออกมาพูด ตอนนั้น ถ้าใครติดตามอยู่ก็จะรู้ว่า เขามี เรื่องราวที่เป็นอดีตเนี่ยมันค่อนข้างจะหนักหนาสาหัส หนักหนาสาหัส ซึ่งเดี๋ยวแม่นอกไส้มันก็ออกมาชี้แจงให้หรอกนะ ชี้แจงแต่ว่ามันไม่กล้า ไปจะไปเล่นกับ101นะ ไม่กล้า แต่ก็พูดไปอยู่นะมันก็พูดอยู่ แต่ก็ไม่ได้เยอะเพราะขานั้นเขาพูดเป็นนะแล้วเขารู้จริงนะ ถ้าไม่มีจริงๆเขาไม่มีเรื่องจริงเขาคงไม่พูดหรอกเขาพูดมาแต่เรื่องที่มัน ไม่มีการโต้ตอบอ่ะ ถ้าเป็นเรื่องจริงเขาก็ไม่โต้ตอบ มันไม่ชัดเจน นี่แหละ เพราะฉะนั้นก็แอดพูดได้เลยว่าถ้าเราไปฟัง ทางนี้นะสามหลังเนี่ยเราจะฟังไม่รู้เรื่อง ฟังไปก็ไม่เข้าใจอ่ะแล้วเพราะอะไรเพราะว่า มันไม่รู้เรื่องจริงๆ ถ้าฟังเพื่อจะให้เป็นปัญญานอนหลับก็ฟังไป <laughs> เป็นยานอนหลับมาเปิดฟังแล้วก็หลับไปเลยนะไม่ได้รู้เรื่องเลยสรุปสุดท้ายก็จะเป็นแบบนั้น แต่ก่อนแอดก็เข้าไปฟังอยู่ช่วงแรกๆเพราะว่าอะไรเขาบอกเขาจะเปิด นะฟังไปฟังมาไม่เปิดแล้วก็เราก็ไม่ได้ฟังหรอก เราอยากจะรู้แค่นั้นเองแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ให้รู้ แสดงว่าเขาก็ไม่ได้แน่นะครับถ้าเขาแน่เขาเปิดไปแล้ว นะ ถ้าเขาแน่เขาเปิดแล้วป่านนี้แอดว่า ไม่รอให้อยู่แบบนี้หรอก แต่นี่เขาไม่ได้ไม่แน่ใจว่าเปิดไปแล้วเนี่ยกูจะโดนขนาดไหน คือโดนคนภายในเนี่ยมันไม่กลัวนะจกนามันไม่กลัวคนภายในนะแต่มันกลัวคนภายนอก ได้เปิดเหรอ ถูกต้องมันเป็นเรื่องในครอบครัวอันนั้นเราไม่อยากรู้นะครับอันนั้นนะเราไม่อยากรู้เป็นเรื่องในครอบครัวเราไม่อยากเราอยากจะรู้เรื่องคดี ว่าเขามีการคุย มีการประชุมกันยังไงบ้างมีการคุยกันแล้วใคร มาออกความคิดเห็นนะแล้วใครมาออกความคิดเห็นมาเสนอแนวทางเสนอแนะให้พูดแบบนู้นแบบนี้เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นประเด็นนะ เราอยากจะรู้แบบนี้มากกว่าแต่ครั้นี้เราไม่ได้รู้ไงว่าเปิดคลิปมาแล้วเนี่ยมันจะมีคนมานั่งเล่ามีคนมาชี้แจงเหมือนเราเก็บข้อมูลในการประชุมอ่ะ มันจะเป็นแบบนั้น บันทึกในการประชุมว่าวันนี้ มีวาระอะไรที่จะประชุมวันนี้เป็นวาระอะไรนะครับ ประชุมกันแต่คราวนี้ว่ามันไม่พูดมันถามว่ามันน่าจะบันทึกเทปไว้มันก็คงมีแหละบันทึกเทปไว้อะขานี้ก็ชอบบันทึกไว้อยู่แล้วนะ มันก็อาจจะแอบบันทึกเสียงแต่มันไม่กล้าเปิดถ้าเปิดมันตรงประเด็นเนี่ยพอตรงประเด็นว่ามันก็จะโดนเนี่ย มันไม่กลัวคนภายในนะมันกลัวคนภายนอก คนภายในมันไม่กลัว มันไม่เคยกลัวใครสักคนละข้างในเนี่ย แต่ว่าคนภายนอกมันกลัวไง เพราะมันเปิดเข้ามาเข้าข้อเมื่อไหร่กูโดนเมื่อนั้น ใช่ มันถูกต้องนะครับ นะ ถ้าเขามั่นใจเขาสู้แต่แรกนะมันจบไปแล้วแอดพูดได้เลย นะไม่มีใครจะมากล้าทำอะไรได้หรอกญาติก็จะตลอดนะแล้วก็จะหาผู้ร้ายตัวจริงมันจะเป็นยังไงอะไรยังไงก็ว่ากันไป แต่ว่าถ้าเขาไม่สู้มาแต่แรกเขาก็มันก็จะเป็นอย่างนี้ไง คาราคาซังกันอยู่อย่างเงี้ย มันก็คาราคาซังกันก็ไม่เข้าใจแล้วก็มีปัญหานะครับแล้วก็หาประเด็นกันเข้ามาพูดเพื่ออะไรเพื่อให้ FC เข้ามาดูแค่นั้นเองไม่มีอย่างอื่นเลย อย่างอื่นประเด็นจะรอบอื่นน่ะที่มันจะมีความคืบหน้าไป นะมันไม่มี เวลาเราฟังไปฟังมาเราก็คิดว่าความรู้เท่าเดิม แต่ที่แย่ลงมาก็คือโง่กว่าเดิมอีกเข้าไปดูอ่ะ <laughs> นะโง่กว่าเดิมอีกเข้าไปดูทำไมวะเนี่ยเสียเวลาไปดูที่อื่นมันมีประโยชน์กว่านะ <coughs> รอดูทีดีผีอ่ะ ไม่มีหรอกท็อปอย่าไปพูดเลย นะ มันก็หลอกให้เข้าไปดูเฉยๆแหละว่ามีซีดีแต่มันเปิดมาเนี่ยไม่ได้เข้าแก๊ปเลยเปิดมาแต่ละอย่างเนี่ย เปิดมา เฮ้ยมันข้องเกี่ยวอะไรวะเนี่ยคุยเรื่องอะไร ไม่เห็นมันจะมาข้องเกี่ยวเรื่องอะไรเรื่องเงินมั่งเรื่องยืมเงินมั่งนะ เรื่องนู้นเรื่องนี้เอ้ามันก็ไม่เกี่ยวนี่หว่าไม่มันมีข้องเกี่ยวกับเรื่องขลักเลยวะแล้วจะมันมาเปิดทำไม แล้วก็เข้าใจไปอย่างนี้ว่าเปิดทำไมวะ แล้วว่างเลยครับก็น่าจะเขาว่ากันนะเห็น FC มาพูดแบบนี้หลายคนแล้วนะ มาพูดแบบนี้ว่ามันโดนตัดตอนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย อยู่แถวนู้นเลยไอ้กกตูมไปอะไรอย่างเงี้ย เขาก็พูดแล้วว่ามันน่าจะมี แต่แอดก็ไม่รู้นะเพราะว่าข้อมูลตอนนี้เรายังไม่เจอนะเราไม่เจอเพราะว่าข้อมูลตรงนี้มันได้มายากมาก ไอ้ที่เราไปเฝ้ารากมะม่วง นะ พยายามจะหาอยู่เหมือนกัน เราหามาได้เยอะแล้วนะครับอันไหนที่เขาพูดยังไงอะไรไง เราอยากจะรู้เราก็ไปสืบมา บางทีมันก็ไม่เจอสืบมาก็เจอแต่ความว่างเปล่านะฟ้าน้ำเหลวกลับมาบางทีก็เจอ บางเรื่องก็พอได้แต่บางเรื่องก็ใช้ไม่ได้ ยิ่งไปฟังพวกนี้นะมันพายเรือในอ่างเนี่ยนะครับมันไม่ได้เรื่องเลย ไม่ได้คุณประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเนี่ย สีทำได้เหรอ